สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปเก่าของเมื่อวานนะคะ หลังจากที่เราไปเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารใกล้กับบ้านนะคะ เดินไปก็ประมาณ ห้า วินะคะ ก็ถึงร้านอาหารแล้วค่ะ เพราะว่าใกล้กับบ้านนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมค่ะร้านอาหารนะคะ ที่มีสนามนะคะ หรือสถานที่ให้เด็กๆนะคะ ได้เล่นค่าเวลารอทานอาหารนั่นเองค่ะ ส่วนดิฉันนะคะ ก็เดินชมวิวนะคะ แล้วเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมค่ะ ก็จะมีสนามกอล์ฟนะคะ เป็นเกมให้เด็กๆได้ตีกอล์ฟคั่นเวลานะคะ ที่เห็นก็จะเป็นแผงนะคะ ไว้ให้เด็กๆได้
Sport Passport Speed.
ตีกอล์ฟนั่นเองค่ะ ก็มีหลุมกอล์ฟนะคะ มีเป็นระบบนะคะ ให้เป็นวางแผ่นเหล็กวางให้ได้ตีกันค่ะ ที่เห็นข้างหน้านี้ก็จะเป็นชาร์ฟนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆได้เล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถตัดหญ้าค่ะ ช่วงนี้นะคะ หน้าร้อนมองไปทางไหนก็จะเขียวขจีไปหมดค่ะ เราก็จะเดินกลับไปที่เดิมนะคะ ตรงที่เรานั่งค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มาดินเนอร์อะไรนะคะ วันนี้มาทานอาหารกับเพื่อนๆสามีนะคะ ก็นั่งกันอยู่ข้างหน้านู้นค่ะ วันนี้ก็จองโต๊ะใกล้กับสวนนะคะ ติดกับสนามหญ้านั่นเองค่ะ ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้บรรยากาศก็ดี เราก็จะนั่งรับประทานอาหารกันข้างนอกค่ะ วันนี้ก็รับประทานนะคะ สเต็กมีเดียมนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งราดซอสนะคะ รับประทานไปแล้วค่ะ ค่อนข้างที่จะอร่อยเลยค่ะ สองข้างทางนี้ก็จะเห็น ต้นผักเสี้ยนนะคะฝรั่งนั่นเองค่ะ
โอ้ยชักดื้อ
ขึ้นเต็มหรือใบตำแยค่ะ ตรงข้างทางนี้ ข้างขอบร้านอาหารเราก็ได้ยินเสียงน้ำนะคะ ไหลผ่านค่ะ ที่เห็นนั้นไม่ใช่ต้นใบเตยนะคะ เป็นดอกไม้ที่ชอบอยู่ในน้ำนั่นเองค่ะ บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำค่ะ นั่งฟังเสียงนก และก็เสียงสายน้ำไหลผ่านไปค่ะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะวันนี้ ร้านอาหารนี้ก็ติดบ้านเลยค่ะ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะทุกวันค่ะ ขายเครื่องดื่มและก็อาหารค่ะ เครื่องดื่มก็มีทุกชนิดเลยนะคะ วันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศชิลๆค่ะ บ๊ายบาย